แต่ว่าถ้าเราเล่นไป ถ้าเรายังฝืน ไม่รู้ว่าวันนั้น จะเจออะไรบ้าง
เราก็บ่อยากให้เสียอรรถรสในการเบิ่งเนาะจะไปเที่ยวฝนเที่ยวหยุดเที่ยวตกเที่ยวบ่เสี่ยงดีกว่ากับคำว่าพายุ
แมนครับ
ครับ
เราไม่เสี่ยงดีกว่าครับเราไม่เสี่ยงดีกว่า ก็เลยขออนุญาต ขออภัยแฟนๆ เลื่อนจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนครับ นี่
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผาครับ เว้านัวหัวม่วนกัน <coughs> ณ ที่ภูผาธาราคอนโดมิเนียม ทำตึกไหนเนี่ย ตึก เอ มีข่าวมาแจ้งพี่น้อง จากบอสโจ เมื่อคืนเพิ่นได้ เอ่อ เปิดไลฟ์สดแมวล่าช่วยเหลือน้ำท่วมจากทางภาคเหนือนะครับเนาะ เชียงรายรู้สึกว่าสิหนักที่สุด น้ำมันก็สิเริ่มลงมาทางเรื่อยๆ ทางน้ำโขงแล้วตอนเนี้ย <coughs> ก็พอดีว่ามีพายุเข้าพี่น้องช่วงนี้ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง นี้นะครับ พอดีวันเปิดวงของเพิ่นก็สิประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดสิฮอดนี้ เพิ่นก็เลยตัดสินใจต้องเลื่อน เลื่อนการเปิดวงพี่น้อง เพราะหยังว่าติ เพราะมันเสี่ยง มันเสี่ยงหลายหลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็น <coughs> เครื่องใช้ไม้สอย บ่ว่าสิเป็นลม บ่ว่าสิเป็นเครื่องดนตรี บ่เป็น ว่าสิเป็นเครื่อง อ่า ไฟมิกซ์แสงสี เสื้อผ้าที่เพิ่นจัดการมาที่เพิ่นตัดมานะครับเนาะ มันมีราคาแพง ราคาสูง <coughs> ถ้าไปเจอลมเจอฝนนี่ก็สิพังหมด มันก็สิบ่คุ้ม มันสิต้องเสียเวลา เพราะว่ามันเป็นช่วงเปิดฤดูกาลนำพี่น้อง เพิ่นก็อยากให้มันออกมาแบบสวยงาม ให้พ่อพ่อแม่แม่ซุผู้ซุคนได้เบิ่งแล้วก็ได้ โอ้ อลังการงานสร้าง ถ้าไปเจอลมเจอฝนแล้ว มัน มัน มันสิเอาบ่อยู่พี่น้อง เพิ่นก็เลยพากันตัดสินใจเปลี่ยนมื้อ เลื่อน เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบสี่ เพิ่นแจ้งมานะครับเนาะ ตามที่เพิ่นแจ้งมา เราก็เลยมาบอกกล่าวเล่าขานกันต่อ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมื้อนี้ว่าซั่นน่ะ แต่มื้อคืนเนี่ย ฝนมันก็ลงแรงอยู่ครับระยอง ฝนลงแรงหลาย ตกหมดคืน เต็นท์เกือบพัง เต็นท์อยู่บ้านดอกว่า เต็นท์ อ่า คลุมรถ <coughs> ก็ติดตามกันต่อไปพี่น้องครับ ติดตามกันต่อไป ก็เฝ้ารอมื้อต่อไป บ่โดนดอก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ก็ใกล้ๆกันนะครับเนาะ ให้กำลังใจกันต่อไป <coughs> ถ้าไปเปิดมื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด เพื่อฝนเพื่อลม ทั้งเครื่องเสียง ทั้งจอ แอล อี ดี ทั้งชุดแต่ละชุดที่ตัดออกมา จักว่ากี่มื้อกี่เดือนที่เพิ่นพากันเฮ็ดไว้ มันก็สิพังหมดระเนระนาด จำเป็นต้องเลื่อนนะครับเนาะ เราก็ให้กำลังใจเพิ่น ก็เป็นช่องน้อยๆที่คอยป่าวประกาศช่วยเพิ่นครับผม นพภูผาก็บ่ได้มี อ่า สิทธิพิเศษอิหยัง ก็อาศัยช่องน้อยๆคอยบอกข่าวกันไป เพราะว่าเราก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานต่อไปพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหม่วนคักเลย เบิ่งในไลฟ์สด พระเอกนางเอกมากันมากหน้าหลายตา บ่ว่าสิเป็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สุสายใยปันปัน แม่รุ่งนภา ลำเพลิน Official พระเอกเขมกมลชัย พระเอกวัดศิวดล พ่อแหลม พ่อหลอด มาหลายครับ น้องหมิว ชฎาพร นางยักษ์ ที่กำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ สุดยอดครับ เปิดไลฟ์สดแมวล่า ช่วยเหลือน้ำท่วมพี่น้อง ช่วยเหลือทางภาคเหนือ โดยเฉพาะชาวเชียงรายขี้ดินหลังจากน้ำท่วมแล้ว โอ้ย จักดินมาแต่ไส หลายแรง หลายคัก ทางชาวบ้านเพิ่นก็พากันกำลังฟื้นฟูกัน ก็เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ ฝากบอกต่อๆกันไปครับพี่น้อง ญาติมิตรสหายทั้งหลาย <coughs> เลื่อนการเปิดฤดูกาลเด้อครับผม ด้วยหลายๆประการ คือกลัวว่าสิเกิดความเสียหายใน อ่า ทรัพย์สินที่เพิ่นสร้างขึ้นมา <coughs> ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็ยังคอยเฝ้าติดตาม
จนมีคนก็มาเก็บเงินค่ารถมอไซค์ไปเกี่ยวฝรั่งสองคนพ่อแม่เจ้าอยู่แหละ
สองแปดครับ รอสักครู่นะ เขาคงยังไม่ตื่น บรรยากาศอยู่ระยองก็เป็นแบบนี้แหละครับ ช่วงนี้มีแดด แต่ตอนแลงๆเนี่ย อากาศเปลี่ยนเร็ว อากาศเปลี่ยนเร็วแท้แน่นอนบ่ต้องห่วง สระใหญ่ ยามเช้าก็ยังบ่มีลูกบ้านลงเล่น สนใจติดต่อได้นะครับ หลังไมค์ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากซื้อคอนโดอยู่ติดทะเล เชิญได้เลยครับ ฝากนพภูผาไว้แหน่เด้อครับผม ตั้งใจสร้างผลงานสร้างคอนเทนต์ในทางที่ดี บ่ได้ไป เอ่อ แซะไปหยังกับช่องใดทั้งนั้น เป็นพันธมิตรตลอดเวลาครับผม ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์แหน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พ่อๆแม่ๆมีแต่ความสุขนะครับเด้อผม นพภูผา สวัสดีครับ